สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ คลิปนี้เนี่ยใหม่พาทุกคนมาอยู่กันที่สถานีรถไฟสวรรคโลกที่จังหวัดสุโขทัยนั่นเองนะครับ สาเหตุที่มาเนี่ยเป็นเพราะว่าที่นี่มีการเพ้นฝาผนังหรือว่ากราฟฟิตี้ที่เราจะพาเพื่อนๆนั้นมาถ่ายรูปกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลยทีเดียวนะฮะอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้อย่ามัวชักช้าเลยนะฮะเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าครับ ตรงบริเวณตรอกที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านแถวติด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 กันที่เขาสร้างในสมัยก่อนยังไงวันนี้ก็ยังคงอยู่อย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็ได้ feel นะฮะเหมือนเราเนี่ยได้กลับมาย้อนอดีตกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนั่นเองครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนด้วย แล้วก็เวลาไปไหนมาไหนนะฮะก็อย่าลืมที่จะพกแมสเอาไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าโรคระบาดเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้เนี่ยใหม่ก็พาทุกคนนั้นมาถ่ายรูปกันที่กราฟฟิตี้ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยก็มีหลากหลายรูปแบบให้เพื่อนๆเนี่ยมาเช็คอินแล้วก็ถ่ายกันนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาไปเที่ยวไหนช่วงนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็ใส่ใจตัวเองด้วยนะครับไปไหนมาไหนพกแมสแล้วก็ใส่แมสในที่สาธารณะด้วยเพื่อความปลอดภัยเนาะแต่บางคนเนี่ยเวลาใส่แมสก็จะมีปัญหาคือแพ้แมสแพ้น้ำลายตัวเองเพราะว่ามันมีการสะสมของเชื้อแบคทีเรียต่างๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาผิวเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันสิวหัวหนองหรือว่าสิวที่เกิดจากการหมักหมมนั่นเองนะครับใหม่ก็จะมีวิธีการในการขจัดปัญหานี้ด้วยการพกตัวนี้มาใช้ด้วยกับ Daily Diva Toner Pad นั่นเองนะฮะตัวนี้เป็นตัวช่วยในการขจัดปัญหาสิ่งสกปรกที่มันอุดตันรูขุมขนนะฮะเพื่อลดต้นตอของสิวผดสิวอุดตันสิวหัวหนองต่างๆด้วยวิธีการใช้เนี่ยมันก็ใช้ สองถึงสาม แผ่นนะฮะเช็ดให้ทั่วหน้าเลยแล้วก็จะเน้นย้ำตรงบริเวณที่เราใส่แมสนะครับเพื่อขจัดสิ่งสกปรกตัวนี้อ่อนโยนนะครับไม่มีส่วนผสมของพาราเบนไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วก็ยังเป็นตัวช่วยในการบำรุงผิวของเราด้วยสารสกัดจากธรรมชาติด้วยใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้ตัวนี้พกพาสะดวกด้วยนะครับครั้งหน้าใหม่จะพาเพื่อนๆนั้นไปเที่ยวที่ไหนอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ